แจกเงิน 5,000 บาท 2 กลุ่มนี้เท่านั้นจะได้รับเงินในวันที่ 29 เมษายน มาตรการเยียวยา 5,000 บาท ที่เปิดให้ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน .com ล่าสุดกระทรวงการคลังเตรียมจ่ายเงินนะครับเยียวยาให้กับผู้ลงทะเบียนผ่านเกณฑ์ 1.5 ล้านคนในวันที่ 27-28 เมษายน 2563 โดยวันที่ 28 เมษายนนะครับ ระบบจะทำการจ่ายเงินเยียวยาให้กับผู้ผ่านเกณฑ์อีก 800,000 รายนะครับที่ผ่านมานายลวรณแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังนะครับ เปิดเผยถึงความคืบหน้ามาตรการเยียวยา 5,000 บาท เราไม่ทิ้งกันในช่วงสัปดาห์ วันที่ 8 ถึง 24 เมษายนนะครับ นั้นได้โอนเงินให้กับผู้ได้รับสิทธิ์ไปแล้วกว่า 4,900,000 ราย คิดเป็นเงินจำนวน 25,000 ล้านบาท ขณะที่วันที่ 29 เมษายนนะครับ ระบบจะดำเนินการจ่ายเงินเยียวยาให้กับผู้ ลงทะเบียนอีก 1.1 ล้านคนนะครับ และจะทำให้ ตั้งแต่ วันที่ 8 ถึง 29 เมษายนนะครับ จะมีผู้ได้รับเงินเยียวยารวมทั้งสิ้น 7,500,000 คนนะครับ คิดเป็นเงินราวๆ 3.8 หมื่นล้านบาท สำหรับความคืบหน้านะครับในการจ่ายเงินเยียวยาหลังจากนี้นะครับ ในระยะถัดไปจะเริ่มจ่ายเงินอีก 700,000 คนต่อวันนะครับ เพราะระบบสามารถประมวลผลได้รวดเร็วขึ้นนะครับ ขณะเดียวกันเมื่อส่งทีมผู้พิทักษ์สิทธิ์ลงพื้นที่นะครับ ตรวจสอบพบว่า มีผู้ที่ แสดง ข้อมูลเป็นเท็จนะครับทำให้มีคนขอยกเลิกการลงทะเบียน หรือยกเลิกการทบทวนสิทธิ์นะครับ จนถึงตอนนี้อยู่ที่ 940,000 คนแล้วนะครับ ส่วนผู้ที่ขอยื่นทบทวนสิทธิ์มีอยู่ราวๆ 3.4 ล้านคน และมีผู้ขอสละสิทธิ์อีก 1,675 คนนะครับ นอกจากนี้นะครับยังมีกลุ่ม ขอข้อมูลเพิ่มเติมอีกจำนวน 6.3 ล้านคนนะครับ ได้เข้ามาให้ข้อมูลเพิ่มเติมเรียบร้อยแล้วนะครับ 5.2 ล้านคน ยังเหลืออีก 1.1 ล้านคนนะครับ ที่ยัง ไม่มาให้ ยังไม่มาให้ข้อมูลเพิ่มเติม จึงขอให้เร่งเข้ามากรอกแบบสอบถามที่เว็บไซต์ www.raomaithingan.com เพื่อประโยชน์ในการรับสิทธิ์จากมาตรการเราไม่ทิ้งกันอย่างรวดเร็วนะครับ โดยคืนวันที่ 29 เมษายน 63 มี 2 กลุ่มครับที่ได้รับเงิน 5,000 บาท 1 คือกลุ่มรอการปรับปรุงสถานะนะครับ 2 กลุ่มได้สิทธิ์นะครับ แต่โอนไม่ผ่านในรอบก่อนๆนี้นะครับ
ล่าสุดคลังตอบอีกครั้งแจก 5,000 บาททุกสถานะ แค่กดปุ่มทบทวนสิทธิ์ นายลวรณแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังหรือสสค.ได้เปิดเผยถึงความคืบหน้ามาตรการเยียวยา 5,000 บาทในส่วนที่ผู้ลงทะเบียนอาจจะยังประสบปัญหาหรือไม่ได้รับความสะดวกขอความกรุณาผู้ลงทะเบียนเข้าไปตรวจสอบสถานะที่เว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันเพื่อจะได้ทราบว่าท่านผ่านเกณฑ์และได้รับสิทธิ์หรือไม่เพราะขณะนี้ระบบได้นำข้อมูลผู้ที่ได้รับสิทธิ์จำนวน 10.6 ล้านคนเข้าในระบบเรียบร้อยแล้ว และจะมีการอัปเดตจำนวนผู้ได้รับสิทธิ์เป็นระยะตามผลการคัดกรองกลุ่มทบทวนสิทธิ์หรือกลุ่มขอข้อมูลเพิ่มเติมที่ผ่านเกณฑ์ และได้รับสิทธิ์เพิ่มขึ้นทุกวันสำหรับท่านที่ได้รับสิทธิ์แต่มีปัญหาว่าเงินยังไม่เข้าบัญชีแสดงว่าบัญชีถูกปิด หรือคือไม่มีการเคลื่อนไหวนานเกิน1ปีหรือบัญชีไม่ตรงกับซึ่งเป็นได้ทั้งชื่อนามสกุลเลขที่บัญชีหรือชื่อธนาคารไม่ตรงกับชื่อผู้ลงทะเบียนผู้ลงทะเบียนสามารถเข้ามาแก้ไขตรงปุ่มสีเหลืองเปลี่ยนแปลงข้อมูลการรับเงินระบบจะตรวจสอบว่าบัญชีถูกต้องแล้วหรือไม่และพร้อมโอนเงินให้ในรอบถัดไป กรณีนี้อยากจะแนะนำว่าให้ไปทำผ่านพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขบัตรประชาชนจะหมดปัญหาและทำให้การโอนเงินสะดวกรวดเร็วและถูกต้อง นายลวรณกล่าว ขณะที่ผู้ลงทะเบียนที่มีสถานะ เป็นเกษตรกรและเป็นหัวหน้าครัวเรือนด้วยขอให้รับสิทธิเยียวยาผ่านมาตรการเยียวยาเกษตรกรส่วนสมาชิกในครัวเรือนที่ช่วยทำการเกษตรและประกอบอาชีพอิสระด้วยสามารถรับสิทธิ์ตามมาตรการเยียวยา 5,000 บาทได้โดยหากท่านเคยถูกตัดสิทธิ์เพราะว่าเป็นเกษตรกรสามารถขอให้ทบทวนสิทธิ์ได้ที่ปุ่มสีม่วงยื่นทบทวนสิทธิ์ ส่วนผู้ที่ยกเลิกการลงทะเบียนด้วยความเข้าใจผิดสามารถขอรับสิทธิ์คืนอีกครั้งได้โดยใช้ปุ่มสีม่วงยื่นทบทวนสิทธิ์ตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคม ปี 2563 ทางนี้ยังมีผู้ลงทะเบียนในกลุ่มที่ได้รับ SMS ขอข้อมูลเพิ่มเติมอีก 900,000 คนยังไม่ได้มาให้ข้อมูลเพิ่มเติมส่วนใหญ่ 5.4 ล้านคนได้มาให้ข้อมูลเพิ่มเติมแล้วขอความกรุณามาให้ข้อมูลโดยด่วนเพื่อประโยชน์ของผู้ลงทะเบียนในการได้รับเงินเยียวยาด้วยความรวดเร็ว ข่าวดีมาอีกแล้วครม.แจกกันรัวๆให้เงินเยียวยา 2 ล้าน ผู้พิการคนละ 1,000 บาท ครม.ไฟเขียวแจกเงินเยียวยา 2 ล้านผู้พิการคนละ 1,000 บาทตามที่กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เสนอมา เมื่อวันที่ 28 เมษายน นางสาวรัชดาธนาดิเรก รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าครม.เห็นชอบตามที่กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เสนอขอเงินเยียวยาเพื่อช่วยเหลือผู้พิการในช่วงการแพร่ระบาดของโควิด -19 ให้แก่ ผู้พิการที่มีบัตรผู้พิการ 2 ล้านคน คนละ 1,000 บาท ทั้งนี้ครม.ยังเห็นชอบเพิ่มเบี้ยผู้พิการให้แก่ผู้ถือบัตรผู้พิการที่อายุไม่เกิน 18 ปี จำนวน 1.2 แสนคน จากเดือนละ 800 บาท เป็น 1,000 บาท เริ่มตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม ปี 2563 จากที่ครม.เมื่อวันที่ 28 มีนาคม ปี 2563 ได้มีมติเห็นชอบเพิ่มเบี้ยผู้พิการเป็น 1,000 บาท แก่ผู้ถือบัตรผู้พิการและมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือผู้มีรายได้ต่ำกว่า 100,000 บาทต่อปี จำนวน 1 ล้านคน ข่าวดีมาอีกแล้วค่ะ เราไม่ทิ้งกันปรับสถานะรับเงินเยียวยาเพิ่มอีก 2.6 ล้านคน มาตรการเยียวยา 5,000 บาทที่เปิดให้ลงทะเบียนที่ www เราไม่ทิ้งกัน .com เริ่มจ่ายเงินเยียวยาให้กับผู้ที่ผ่านตามระบบคัดกรองเราไม่ทิ้งกันอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่วันที่ 8 เมษายน ปี 2563 เป็นต้นมา จากการตรวจสอบของกระทรวงการคลังพบว่า หลังจากดำเนินการมาแล้วครบ 1 เดือน มีการลงทะเบียนรวมทั้งสิ้น 28.8 ล้านรายการ นับจากวันที่ปิดรับลงทะเบียนเมื่อวันที่ 22 เมษายน ในจำนวนนี้เมื่อหักการลงทะเบียนซ้ำหลายครั้งออกแล้ว คงเหลือผู้ลงทะเบียน 24 ล้านราย โดยพบว่าเป็นผู้ไม่ผ่านการยืนยันตัวตนจากฐานข้อมูลของกรมการปกครอง 1.7 ล้านราย คงเหลือผู้ลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกัน ที่เข้าสู่ขั้นตอนการคัดกรองตามหลักเกณฑ์จำนวน 22.3 ล้านราย ก่อนที่จะผ่านระบบการคัดกรองคุณสมบัติของผู้ลงทะเบียนและพบว่ามีสิทธิ์หรือเข้าข่ายจะได้รับสิทธิ์รับเงินเยียวยาจากรัฐบาล ผ่านทางกลไกอื่นอยู่แล้ว แบ่งเป็นหัวหน้าครัวเรือนเกษตรกร ตามฐานข้อมูลการขึ้นทะเบียนเกษตรกร 4.2 ล้านราย เป็นข้าราชการ ข้าราชการบำนาญ หรือผู้รับเบี้ยหวัด และผู้ประกันตนที่ได้รับสิทธิชดเชยรายได้ ในระบบประกันสังคม 1.1 ล้านราย และมีผู้ขอยกเลิกการลงทะเบียน 9.5 แสนราย ทำให้มีผู้ที่เข้าข่ายสามารถได้รับสิทธิการชดเชยรายได้ตามมาตรการรับเงินเยียวยา 5,000 บาท จำนวนทั้งสิ้นประมาณ 16 ล้านราย ซึ่งเป็นผู้ผ่านเกณฑ์แล้วจำนวน 10.6 ล้านราย และกระทรวงการคลังได้โอนเงินเยียวยาให้แก่ผู้ได้รับสิทธิในโครงการเราไม่ทิ้งกันส่วนใหญ่จำนวน 7.5 ล้านรายอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่วันที่ 8 เมษายน ถึงวันที่ 29 เมษายน โดยในวันที่ 29 เมษายนนี้ จะเป็นการโอนเงินให้กับผู้ที่ผ่านการตรวจสอบสิทธิ์ และกลุ่มผู้ที่ผ่านการพิจารณาได้รับสิทธิ์ แต่โอนเงินไม่สำเร็จรอบที่ 2 จำนวน 1.1 ล้านราย สำหรับความคืบหน้านั้นในวันที่ 30 เมษายนนี้ ระบบจะมีการโอนเงินเยียวยาผู้ได้รับสิทธิ์เพิ่มอีก 4.8 แสนราย ส่วนที่เหลืออีก 2.6 ล้านราย จะเร่งโอนให้ภายในสัปดาห์แรกของเดือนพฤษภาคม ปี 63 กลุ่มนี้จะได้รับเงินเยียวยาเราไม่ทิ้งกันของรอบเดือนเมษายนด้วยเป็น 2 เดือน รวมเป็นเงิน 10,000 บาท โดยผู้ที่ลงทะเบียนในกลุ่มดังกล่าว ขอให้ตรวจสอบสถานะล่าสุดได้ที่ www.raomaithingan.com ตั้งแต่วันที่ 29 เมษายน เวลา 6 นาฬิกาเป็นต้นไป หากพบข้อความว่าท่านได้รับสิทธิมาตรการเยียวยา 5,000 บาท กระทรวงการคลังจะดำเนินการโอนเงินให้ท่านโดยเร็วที่สุด ก็แสดงว่าผ่านระบบคัดกรองได้รับสิทธิ์รับเงินเยียวยา จากมาตรการเราไม่ทิ้งกัน นอกจากนั้นสำหรับกลุ่มที่ขอข้อมูลการประกอบอาชีพเพิ่มเติม ยังคงเหลือผู้ที่ไม่มาให้ข้อมูลเพิ่มอีก 1 ล้านรายโปรดมาให้ข้อมูลเพิ่มเติม เพื่อประโยชน์ในการรับสิทธิ์จากมาตรการเยียวยาอย่างรวดเร็ว สำหรับผู้ที่ขอทบทวนสิทธิ์เราไม่ทิ้งกันจำนวน 3.5 ล้านราย ทีมผู้พิทักษ์สิทธิ์อยู่ระหว่างการลงพื้นที่เพื่อยืนยันตัวตนและตรวจสอบการประกอบอาชีพตามที่ได้ลงทะเบียนไว้ ซึ่งกระทรวงการคลังจะเร่งดำเนินการให้ทราบผลรับเงินเยียวยาโดยเร็วต่อไป